วันนี้จะพามาล้างเครื่องกรองน้ำแบบสองท่อน มีคาร์บอนและก็เรซิน ท่อทางซ้ายมือ ท่อทางซ้าย จะเป็น คาร์บอน ทางขวามือจะเป็นเรซิน ก่อนอื่นให้ ปิดปิดน้ำนี้อยู่ในสภาพปิดแล้ว ปิดน้ำ แล้วก็เตรียมไข ตัวนี้นะครับไข ทั้งสองอันเพื่อที่จะเอาคาร์บอนและก็เรซินออก ทางซ้ายคือคาร์บอน ทางขวาคือเรซินอันนี้สั่งมาจาก สั่งซื้อมากับจาก Lazada อย่างละสามถุงถุงหนึ่งก็ ประมาณหนึ่งลิตร ทำการเปิด สารเก่าออกจนละจนน้ำใส อันนี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่บ้างนะครับของคาร์บอนที่ผงสีดำๆ แล้วเราเปิด เป็นลักษณะที่ยังมีผงคาร์บอนอยู่บ้าง เอาออกให้หมดนะครับ เอาออกให้หมด ทางขวามือก็จะเป็นเรซิน อันนี้เอาเปิดออกไปบ้างแล้วก็ยังมีเหลืองอยู่นะยังเหลืออยู่ เปิดน้ำอีกที ให้สะอาดที่สุด เศษคาร์บอนเรซินที่ได้ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ เมื่อ เปิดน้ำแล้ว เอาของคาร์บอนเรซินเก่าออกหมดแล้วก็จะมาดูว่าที่ปิด อันนี้ที่ปิดนี้เป็น อของเป็นถ้าเกิดว่ามันมี เทปพันเกลียว มันหลุดเราก็เอามาพันใหม่เอาเทปพันเกลียวพันใหม่ ถ้าเกิดว่ามันมีรอยแตกหรือว่ามันนานเกินไป ก็หาซื้อมาใส่นะครับ ก็จะเป็นของที่ปิดจุกท่อประปาสี่หุนทั่วไป เมื่อปิดจุกตรงที่ ตรงที่ ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะเอามา คาร์บอนเรซินใส่ ก็เอาวิธีที่ได้ทดลองมาหลายวิธีแล้วมาฝาก ก็เอากลวยใส่ไป เสร็จแล้วก็ จะ เท เอ อันนี้เป็นคาร์บอน ใส่ลงไป แล้วก็ค่อยๆเอาน้ำหยอดลงไป ถ้าเกิดว่า มันเต็ม เพราะนี้ใส่ได้สามลิตร ก็ให้เปิดตรงก๊อก ที่เรียกก๊อกตรงนี้ เพื่อให้น้ำมัน ไหลออกบ้าง ถึงจะได้เติมตัวนี้ได้ เมื่อเทคาร์บอนแล้วก็เอาน้ำเติมไป น้ำเติมไป เติมไปมันก็จะไหลลงเอง เขย่าได้หน่อยก็จะดี มีระบายยิ่งขึ้น ค่อนข้างที่จะช้านะครับ จนจนหมดทั้งสามถุง เมื่อเราใส่สารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาล้างสารก่อน ล้างสารก็จะเปิด ลักษณะของก๊อกเป็นก๊อกนี้ ปกติอันนี้จะเป็นก๊อกน้ำล้าง อันนี้เป็นก๊อกน้ำดื่ม ก็จะเปิดก๊อก ตรงนี้เป็นน้ำล้าง ล้างสาร ครั้งแรก น้ำมันก็จะออกมาค่อนข้างที่จะดำ เพราะมันเป็น คาร์บอน น้ำมันดำ ต่อไปจะเป็นการทดสอบน้ำดื่ม แล้วก็จะมาเปิดน้ำเข้าตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำออก น้ำออกก็ที่น้ำดื่ม จะเหมือนกันหมดนะ ครั้งแรกๆ แรกๆนะน้ำอาจจะยังเดินไม่สะดวก น้ำยังไม่ใส เราก็ดูจนน้ำใสนะครับ เมื่อใสเป็นที่พอใจเราก็ สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ ขอขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ชม คลิปจนจบ